สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอเจ้า dbx 2231 นะครับ เป็น Equalizer Limiter with Type 3 NR นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ฮะ มันจะแยก เป็น AB นะครับ หรือฝั่งซ้ายขวาเป็นโมโนนะครับ ก็ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ไฟติดสถานะว่ายังถูกใช้งาน ข้อดีของฟังก์ชันนี้นะฮะ dbx เขาเคลมไว้ ที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงสัญญาณทางด้าน Input ด้วย CMRR บวกกับ วงจร นี้นะครับ โดย ใช้ IC จากค่าย NEC นะครับ ก็จะเคลมไว้ที่สัญญาณพัฒนาปรับปรุงดีขึ้นอย่างน้อย 20 เท่านะครับ หรือ 20 dB นะครับ ก็ CMRR ก็จะเป็นของ เบอร์ IC 4560 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ เมื่อสัญญาณเข้ามานะครับ Input ก็จะ มี IC นะครับ จากค่าย NEC นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ นะครับ เป็น dbx Voltage นะครับ เป็นตัว Voltage Control Amp นะครับ ตัวนี้นะฮะ คู่กับตัวนี้ นะครับ เนี่ยฮะ VIB นะครับ เป็น Voltage Control Amp นะครับ รับสัญญาณแล้วก็ทำ Decoder นะครับ มาส่งต่อให้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ RMSI หรือ 1 นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น RMS Detect Sensor นะครับ เพื่อจะเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ ปรับปรุงคุณภาพสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะใช้เบอร์นี้ครับ U19 เนี่ย เป็น IC ที่มีทรานซิสเตอร์ Match Pair นะครับ รู้สึกจะเป็นเบอร์ LM 3046นะครับ ความพิเศษอีกอย่างคือนี่ครับ เขาใช้เบอร์ MC33078P นะครับ อันนี้เป็นของ ON นะครับ ทำหน้าที่ เป็นตัวสลับโหมดระหว่างเราเลือกข้างหน้านะครับ ก็คือโหมด range บวกลบ 15 dB นะครับ หรือ บวกลบ 6 dB นะครับ ตัวนี้ เป็น IC ที่ Input เป็นเฟสนะครับ ทีนี้ ความ สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Type 3 ที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ก็คือ ก็จะใช้ ในส่วนของ ตัวนี้นะฮะ dbx VIB เนี่ยนะครับ กับตัวนี้นะครับ 2 ตัว เข้า coder กับตัวนี้ นี่แหละครับ ก็คือกลไกของ เจ้า Type 3 NR นะครับ เป็นเทคโนโลยีของบริษัท NEC นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือไอ้เจ้า CMRR นะครับ ก็คือที่ สามารถที่จะเปรียบเทียบ สัญญาณ Input นะครับ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้น 20 เท่านะครับ มันจะมีผลยังไงนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยผมเขียนกำกับไว้ที่ 112 dB เห็นไหมครับ คือ เจ้า 112 dB เนี่ย ก็คือถ้าเราเลือกโหมดที่ บวกลบ 6 dB เนี่ย มันก็จะให้ dynamic ที่ 112 dB แต่ถ้าเราเลือก โหมด ที่บวกลบ 15 dB เนี่ย นะครับ มันก็จะเหลือแค่ 108 dB นะครับ แต่ถ้าเราเลือก NR ด้วยนะครับ จาก 112 dB เนี่ย มันจะขยับเป็น 120 dB ทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าตัว Type NR เนี่ย มันสามารถพัฒนา หรือปรับปรุงคุณภาพสัญญาณได้ดีมากนะครับ ซึ่ง มันมีผลกับสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรา กด Type TNR เนี่ยนะครับ แล้วก็ เลือก ไว้ที่บวกลบ 6 dB นะครับ สัญญาณต่อสัญญาณรบกวนเนี่ยนะครับ มันก็จะอ้างอิง ขึ้นมาที่ 102 dB เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ที่ โหมด บวกลบ 15 dB นะครับ มันก็ ทำให้สัญญาณต่อสัญญาณรบกวนเหลือแค่ประมาณ 90 dB นะครับ อันนี้คือ ความสำคัญนะครับของเจ้า Type T NR นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ฟังก์ชันเด็ดนะครับก็คือ limiter เขานะครับ ซึ่งปกติเอาง่ายๆเลยสำหรับรุ่นนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมจะไว้ที่ตำแหน่ง off นะครับ ไว้ที่ตำแหน่ง off คือพอเราไป limit เนี่ยมันก็จะทำให้ voltage gain หายไปด้วยนะครับก็คือส่วนนี้มันจะถูกกด นะครับ ซึ่งผมไม่นิยมชมชอบยกเว้นในงานที่เราต้องการแก้ไขปัญหานะครับอาจจะเป็นในเรื่องของ อะไรที่เราต้องการ limit ไว้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ สูงสุดที่ นักเล่น ยอมรับกันได้ก็คือ อาจจะ ลบไปสัก-6 ถึง-9 dB มันก็จะไปอยู่ที่ประมาณ บวก13 dBu ถึง16 dBu อันนี้คือค่าต่ำสุดที่เขายอมกันได้ นะครับ มันก็จะทำให้เดิมเนี่ยนะครับ สัญญาณถ้าเรา off ไว้เนี่ยมันก็จะสัญญาณ output มันก็จะได้ประมาณอย่างน้อย บวก22 dBu ซึ่งบวก22 dBu เนี่ยนะครับ voltage RMS เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ประมาณ 9.7516 โวลต์ RMS นะครับ ถ้าเรา limit ไว้ที่13เนี่ย นะครับ มันก็จะทำให้ ถ้าสัญญาณเป็นบวก4 dBu นะ หรือประมาณ 1.23 โวลต์ RMS เนี่ยนะครับสัญญาณ output ก็จะอยู่ประมาณ 3.46 โวลต์ RMS นะครับแต่ถ้าเราปรับไว้ที่ประมาณ16เนี่ยมันก็จะออกอยู่ประมาณ 4.8874 โวลต์ RMS นะครับแต่ถ้าเรา off เนี่ยนะครับ อย่างผม ระบบผมรองรับเนี่ยนะครับ ผมก็จะเรียกแรงดัน output ได้อยู่ประมาณ 9.7516 โวลต์ RMS นะครับ ฟังก์ชันเนี้ยผมไม่จำเป็นไม่ใช้ก็จะดีสำหรับ คนที่ อาจจะต้องเอาไป จัดการกับเรื่องพวกเสียงตะโกนเสียงไมค์ นะครับหรือต้องการลด dynamic มันนะโดยการ limit นะครับอันนี้มันก็เป็นเหมือนกับของเล่นของแถมมานะครับ ก็ดูจากตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนอกนั้น EQ ก็เหมือนเดิมนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยที่ผมค่อนข้างซีเรียสนะครับเขาจะมีตัว เป็น volume เป็น VR นะครับปรับค่าได้นะครับซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่ในการเปรียบเทียบ ระดับแรงดันนะครับ บวกลบ15โวลต์นะครับ ฉะนั้นแต่ละจุดเนี่ยมันจะต้อง เวลาวัดที่ตำแหน่ง ตำแหน่ง test point นะครับ มันจะต้อง ได้0โวลต์พอดีนะครับ ซึ่ง เขาก็ออกแบบมา safe ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะไม่เวลาเราเคลื่อนหรือเราใช้งานมันก็มีการขยับนะครับ แต่มันก็จะมี เบอร์ LM 393ตัวนี้นะครับ คอยประคองไว้ชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยมันกรอบมันจะเป็นงานหยาบๆ ก็คือ จะมากกว่าประมาณ 1 มิลลิโวลต์ DC นะครับ แต่ถ้าหากเราปรับตรงนี้ได้นะครับ ปรับได้นะครับ บนบอร์ดนะครับ มันก็จะทำให้ระดับแรงดัน DC offset เนี่ย น้อยกว่าที่เบอร์นี้จะทำงาน นะครับ ก็จะทำให้คุณภาพสัญญาณเนี่ยก็จะ เป็น AC ที่มีความสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เรามาดูเกรดอุปกรณ์นะครับ ทำไมผมถึงไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่า ดีสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่ว่าผมอาจจะเรื่องมาก หรือผมอาจจะชอบศึกษาแล้วเล่นแล้ว ทางของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ดังนั้นผมก็จะมีแค่ตัวหรือ2ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าที่พูดเนี่ยหมายความว่าผมจะไปชอบใน ตระกูลที่เขาใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เขาเรียกตระกูล 20 ซีรีส์นะครับ หรือ 20 ซีรีส์ แต่ตัวที่ผมชอบจริงๆของงาน dbx เนี่ยคือ 30 ซีรีส์นะครับ พวก 3031 3231 3215 อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างซีรีส์ 20 เนี่ยมันก็จะมี 2031 2231 นะครับ 2015 นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้วงจรหรือกับคุณภาพ C เนี่ยผมมองว่า มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ได้คัดเกรดเท่าที่ควรนะครับ เสียงเบสเสียงกลางนี่ดีนะครับ แต่เสียงแหลมนี่ผมว่ามันน่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะรั่วไหลนะครับ ถ้าตามสเปค นะครับ เขาจะตอบสนอง ความถี่ค่อนข้างกว้างนะครับ ถึง 50K อันนี้ก็จะเป็นความงดงามอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเขานะครับ ก็คือเขา มีภาคจ่ายไฟที่ แยก A A B Channel ได้ชัดเจนนะครับ หรือเป็นซ้ายขวาอย่างที่เราทราบกัน เป็นบอร์ด2ชั้นนะครับ ก็ งานนี้ก็เป็นงานจีนนะครับ แต่ก็ยังคงคุณภาพอยู่ครับ ก็จะเป็นเบอร์ 4560 อยู่นะครับ อย่าดูดิ ใช่ครับ 4560D นะครับ ทำงานร่วมกับ 5332 นะครับ 5532 ตัวนี้ก็จะใช้รู้สึกจะเป็นของเท็กซัสนะครับ ก็งานก็จะประมาณนี้ครับ ทุกอย่างมีดีครับถ้าขอให้เราใช้งานอย่างเข้าใจนะครับ แต่ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ ตัวนี้ก็ เอามาทำใช้ด้าน Input นะครับ แล้วก็เรากดตัว Type T NR เนี่ยนะครับ จากระบบเราที่มันเป็น unbalance นะครับ สมมติเราต่อจากโน้ตบุ๊กมานะครับ เราก็ มาใช้ EQ ตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องไปปรับก้านปรับอะไรนะครับ เรา กดตัวนี้เราก็จะได้สัญญาณคุณภาพดีขึ้นมาอย่างน้อยๆก็ 20 เท่าละนะครับ หรือ 20 dB แล้วในขณะเดียวกัน Dynamic Range นะครับ ถ้าเราเลือก ธรรมดานะครับ บวก 6 เนี่ยเราก็จะได้ 112 dB แต่ถ้าเรา ไม่เลือกนะครับ เรา bypass เลยมันก็จะเป็น 120 dB นะครับ อันนี้ Dynamic Range นะครับ แล้วก็คุณภาพสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนโดยรวมก็จะดีขึ้น ตามที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับ ฉะนั้น EQ ราคาถูกและดีเนี่ย ส่วนใหญ่ dbx ก็จะเป็น แบรนด์แรก ๆ เลยที่นึกถึงนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าจะไปจับกับพวก Square One ของ Klark Teknik นี่ผมว่ายังห่างชั้นอยู่นะครับ แต่ว่าให้ คุณสมบัติอะไรหลาย ๆ อย่างใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็ นำเสนอ สำหรับ คนที่ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Equalizer นะครับ ก็ดูต้นทุนนะครับ ก็ Input เข้ามาก็เป็นแจ็คทองนะครับ หมายถึง XLR นะ Output ก็เป็นขาทองนะครับ อันนี้ก็ เขาก็คัดเกรดในแบบฉบับของเขานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ